สวัสดีครับ ชาวสาวก Premiere ทุกท่าน วันนี้ VDO school dot com นำเทคนิคการออกแบบป้ายรายการ ป้ายพิธีกรต่างๆ ที่เราสามารถดีไซน์ได้ด้วยโปรแกรม Adobe Premiere cs 6 และก็ Adobe Premiere CC สองพันสิบห้า นะฮะ เชิญติดตามได้เลยครับ
โปรแกรม Premiere เนี่ยมันจะทำหน้าทาทำชื่อทำ title ที่ตรงนี้นะฮะ ตรงเมนูข้างบนมาที่ title new title มาที่ default still default นะฮะ แล้วก็ตั้งตามขนาดวิดีโอของเรา default ไป พอเปิดเข้ามาก็จะเป็นหน้าตาที่มี title ขึ้นมา ให้เราใช้ตัว pen tool นะฮะ design bar ข้างล่าง แล้วก็มา pen tool ก็มาวาดภาพนะฮะ อ่า สมมติว่าเราจะทำเป็น กุ๊กกิ๊กน่ารักน่ารักนะฮะ ตอนนี้เราก็ลองขึ้น สักอย่างนี้ดูก่อน พอเราขึ้นอย่างนี้เสร็จ เราจะมาบิดช่วงโค้งช่วงอะไร เราก็ มาที่อ่าตรงนี้เป็นเพิ่ม จุด ในการ ทำ path นะฮะ เพิ่มจุดปั๊บ เราก็สามารถที่จะ ทำสร้างอะไรออกมาได้นี่ฮะ อ่า แล้วมันเพิ่มมาเยอะไปลบทิ้ง เราก็มาตรงนี้นะฮะ แล้วก็ ลบทิ้ง ลบทิ้ง ลบทิ้งนะฮะ เหลือตรงนี้ ส่วนตัวนี้ใช้ทำ curve นะฮะ เรามาที่ปุ๊บ มันจะมี curve ขึ้นมา นี่นี่ฮะ ว่าเราจะทำ curve ตัวนี้แล้วก็ทำ curve โอเค ดึง curve ขึ้นไป ได้รูปร่างออกมา มาตรงจุดนี้เราก็ดึง curve ขึ้นไป ได้รูปร่างออกมา มาจุดนี้เราก็ดึง curve เราก็จะได้รูปร่างที่เราต้องการนะฮะ เสร็จแล้ว เราก็ จะมาใส่สี คลิกที่ตรงนี้นะฮะ คลิกขวา เราก็มาดูตรง Graphic Type เราก็มาเลือกที่ Fill Bizer นะฮะ เราก็เลือกที่ตัวสุดท้ายเลย แล้วมันก็จะมี fill ขึ้นมา ถ้าเราไม่ชอบสีตรงนี้เราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ เราอยากได้โทนสีที่มัน ใกล้เคียงกับ background เราก็สามารถปรับโทนสีได้นะฮะ สว่างหน่อยอย่างนี้ฮะ นี่คือโทนสีที่เราสามารถที่จะแก้ได้แม้แต่ว่าเราจะทำเป็น Gradient หรือว่าจะทำเป็น linear อะไรก็ได้นะฮะ อันนี้ก็คือ โทนสีที่มันสามารถที่จะสร้างแล้วก็สร้างเฉดได้ หรือ เราก็ ใช้แบบนี้ก็ได้ฮะ พวกนี้มันสามารถเปลี่ยนให้เราได้เลยทันที
เราก็เลือกปรับ รูปแบบจนกว่าเราจะพอใจนะฮะ เราสามารถใช้ลูกเล่นด้านข้างนะฮะ วาดรูป freeform เป็นอิสระนะฮะ จัดรูปหัวใจ เสร็จแล้วเราก็ปิดกลับมา นำ title เข้ามาใส่วางในไทม์ไลน์ซ้อนภาพที่เราต้องการที่จะใส่ลงไป เสร็จแล้วเราก็มาใส่ keyframe เพื่อกำหนดให้แถบป้ายของชื่อของเรามีการเคลื่อนไหว เคลื่อนไหวเข้า Mark Keyframe เคลื่อนไหวออก Mark Keyframe แถบป้ายชื่อของเราก็จะมีการเคลื่อนไหวไปมาได้ อันนี้เป็นการดีไซน์ภาพตัวหนังสือมาพร้อมกับบาร์นะฮะ ต่อไปเราก็จะดีไซน์บาร์ต่างหาก แล้วก็ดีไซน์ตัวหนังสือต่างหาก เราก็จะได้บาร์แถบชื่ออันนึง แล้วก็ตัวหนังสืออันนึง เวลานำมาใช้ก็วางมาซ้อนกันใน layer นะฮะ เราก็จะสามารถทำแอนิเมชัน ตัวหนังสือ อันนึง แล้วก็แอนิเมชันป้ายชื่ออีกอันนึงนะฮะ ตัวหนังสือก็ จะได้วิ่งเข้ามา เราสามารถใส่ transition ในการทำให้ภาพเคลื่อนเข้ามาได้เนี่ยฮะ ตัวหนังสือและบาร์ก็จะแยกเป็นอิสระจากกัน ถ้าเราอยากจะให้ บาร์แถบป้ายชื่อของเราเป็นแยกเป็นอิสระแต่ละแถบแต่ละแถบเนี่ย เราก็ต้องสร้างแผ่น title ทีละชิ้นทีละชิ้นนะฮะ แล้วเวลานั้นเราก็มาสั่งให้มันวิ่ง แล้วมาประกอบรูปร่างกัน มันก็จะแยกเป็นอิสระ ตอนต่อไปเราจะมาออกแบบป้ายรายการ ด้วยโปรแกรม Premiere Pro ซี ซี สองศูนย์หนึ่งห้า นะฮะ กดติดตามได้ จากคลิปต่อไปได้เลย